สวัสดีครับอยู่ กลับมาอีกครั้งครับ ของฮีงกี้ลิ้นซิ่งนะวันนี้ มาอยู่กับทีมงานปาตุงครับ <coughs> วันนี้ผมก็มีเรื่องที่ อยากจะ อธิบายบอกพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ เพราะว่า พอเห็นคนเข้ามาเม้นด่าผมใน ช่อง YouTube ต่างๆที่ผมเข้าไปดู ผมก็ไม่รู้นะครับว่า เกลียดอะไรผมหรือเปล่า เพราะว่าการที่ผมออกจากการทำงานมาไม่ใช่ว่าผมอยู่กับใครผมก็อยู่ได้ไม่นาน ผมไปอยู่สุรินทร์น่ะ ผมไปอยู่สุรินทร์เป็นปีครับ ผมไปอยู่สุรินทร์เป็นปีครับกว่าผมจะกลับมาบ้าน บางทีผมก็เหนื่อยครับผมก็อยากพักบ้าง ไม่ใช่ว่าผมไม่สู้งานผมอยู่ตรงไหนผมก็อยู่ได้ ใครไม่เป็นผมไม่รู้หรอกครับเพราะว่า ผมก็บอกนะไม่ใช่ว่าผมไม่บอกว่าการที่ผมบอกว่าขอพัก นี่ก็เหมือน ยังไงอะเหมือนผมก็บอกแล้วว่าผมขอพัก ไม่ใช่ว่าไม่บอกบางคนก็เข้ามาเม้นด่าผมว่าผมไม่บอกไม่อะไร ผมก็บอก ผมบอกทุกครั้งครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่บอก บางคนก็เข้ามาเม้นด่าผม ไอ้นู่นอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนั้น อ้าว คุณก็มีสิทธิ์แค่ได้พิมพ์แหละครับถ้าคุณไม่เป็นผมคุณไม่รู้ดอก คุณก็ได้แต่ว่าผมว่า ผมไม่สู้งาน ผมไม่อะไร ทั้งที่คุณก็ไม่ได้อยู่หน้างานไม่ได้อยู่ดูผมตลอด คุณก็ว่าได้ว่าผมไม่สู้งาน ตอนผมทำอ่ะคุณไม่เห็นหรอก คุณจะไม่เห็นตอนผมที่ผมไม่ได้ทำ ตอนแรกผมว่าจะไม่คิดอะไรแล้วนะครับผมก็ไม่ แต่มาเม้นบ่อยเกินอ่ะคำเนี้ยเม้นทุกวันครับ ทุกคลิปก็ได้ ผมเลยจะทำให้หายสงสัยสักทีครับ งั้นก็จะเม้นด่าผมอยู่อย่างนี้แหละ ตอนผมทำทำไมคุณไม่ดูคุณไม่เห็นอ่ะ คุณไม่เห็นแล้วคุณก็พูดว่าผมไม่ทำ แล้วคุณรู้ไหมว่าผมรู้สึกยังไง คุณไม่รู้ คุณไม่รู้หรอกว่าผมรู้สึกยังไง แต่คุณก็พยายาม ที่จะเม้นด่าผม ผมเข้าใจครับ เข้ามาเป็นลูกจ้างลาออกเมื่อไหร่ก็เป็นหมาตอนนั้นครับ แล้วผมผิดอะไรที่ผมบอกว่าผมออก ผมก็อยากพัก ผมก็เหนื่อย แต่คุณมาเม้นด่าผมอย่างเงี้ย ผมก็ โอ้ แต่ความรู้สึกมากครับ คุณไม่เป็นผมคุณไม่รู้หรอกครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ